มีความสุขมากๆรวยๆเฮงๆนะครับแม่นง
Happy birthday to you.
คนตกใหญ่เนาะมียกตัวหนัก
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถวายสงฆ์ให้พระอาจารย์ แล้วใส่ตรงนั้นเลย ใส่เดี๋ยวให้ท่าน ปิดบาตรแล้วก็ให้ท่านอันนี้อันนี้ใส่ใส่เลย
ไม่เห็นใส่นม
อ่า
เดี๋ยวนมเดี๋ยวค่อยวางทีหลัง
อ่าเอาไปใส่เลย เป็นไงนะ หาปูหาปลาอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำ ผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ ผัดแบบเร่งด่วนนะคะ มีพริกนะคะ เดี๋ยวให้รอให้น้ำมันร้อนก่อน
ร้อนแล้วค่ะ ควันขึ้นแล้วค่ะ โอ้โห
ร้อนเลยกระทะร้อนเลย ไฟเบาเดี๋ยวไหม้ พริกกระเทียมเฉยๆพริกหัวแตกเขาเรียกพริกหัวแตก
เอาละค่ะ
หอมแล้วค่ะหอมแล้วค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไปก่อน
อืม
เร่งไฟแรงเลย อันนี้ลืมผ่า
หอม หมึกไข่ด้วย
ไข่ สดสด
อืม สดจากมหาชัย โอ้ย ขอโทษนะคะ กะเพรามันต้องจาม อืม
น้ำปลากันนะคะ ปลาหมึกมันจะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะมาจากทะเล
อืม ซอสหอย <laughs> กลิ่นมันหอมเกิน
น้ำล้างครกนิดนึง
ไม่ใส่น้ำตาลเหรอ
กินไหม กินก็ใส่นิดนึงเนาะ
นิดเดียวนะ โอ้ย กลิ่น หอมสุดๆ
ตามนิดนึงค่ะ
อืม อืม
สุกแล้วค่ะ มีถั่วนิดนึงนะคะถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
หั่นฝอยๆ กะเพราค่ะ เบา หอมมากเลย
หอมจัง
หอมจัง
ค่ะ
คนกินอยู่นี่เอง
ผัดกะเพรา
คนกิน
ผัดกะเพราให้ลูกชาย ร้อนค่ะ
ร้อนๆค่ะ
ค่ะ ตักข้าวรอเลย
โอ้โห
หอมมาก
หอมมาก ข้าว
ว้าว
เอาไหม
เฮ้ยเขาตักแล้ว ว้า
กะเพราปลาหมึกค่ะ
ว น่ากินมาก
ร้อนๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะมามาทานข้าวด้วยกันนะคะผัดกะเพราปลาหมึก
ว้าว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
มาชิมสิ
ไหนเดี๋ยวเอาอาวุธก่อนอาวุธอยู่ไหน
ช้อนอยู่นู้นลูกข้างล่าง
อาวุธ
ว้าว
ร้อนร้อนเลย
กินกับข้าว
อืม กูด
ปลาหมึกมันสดดี
Good
อืมสดอร่อย
อร่อย บาย
นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทูดูแม่
อืม
ของวันเกิดเรา
สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆรวยๆเฮงๆนะครับแม่นง
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เป่าเลย
ค่ะ
ต่อเลย
แม่เป่าเลย
อันนี้
อ่าทำด้วย
ค่ะ
วันเกิด
ต้องเกิดนายใหญ่
วันเกิดน้องรักทำครัว
ใจเดียวนะคะ ใจเดียว
ทับทิมสองใจ
ทับทิมสองใจ
มีแบบลุยสวนแล้วก็มีแบบราดพริก
โอเคน่าอร่อยน่าอร่อย
ว้าว
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟอ๋อ มากับลูกสาว มากับชาบอร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
กินเยอะๆนะ
อ่าฮะ
แม่เลี้ยงเอง
โอ้ยดูทรงแล้วว่าจะกินไม่หมดเนี่ย ออเดิร์ฟเยอะมาก
ขนาดชุด ชุดเล็กอะ
ชุดเล็กแล้วมีออเดิร์ฟมีปลา
อ่า
มีกุ้งแช่น้ำปลา ไอ้สามชั้นอร่อยว่ะ
ก็น่าจะหมดนะ
ไม่บางเกิน ไม่หนาเกิน
อากาศก็ดีดีลมแรงด้วย อร่อยไหมคะ
ไปปากอ่ะ
อ้าว
น่าจะอร่อยมั้ง
น่าจะอร่อย
เดี๋ยวกินมาหน่อย
กินไปตั้งเยอะแล้วก็น่าจะอร่อยอุ้ย
อ่า
ฟ้าแลบ อาจจะมีฝนตกนะคะฟ้า
บรรยากาศดีฮะวันนี้บรรยากาศดีมากีคงไม่ตกหรอกสองทุ่มวันนี้ไม่ตกหรอกอากาศน่าจะ
อากาศด แต่ว่าฟ้าแลบ
ฝนน่าจะไปแล้ว
แต่ว่าฟ้าแลบนะนั่นน่ะ ฟ้าแลบฝนแรงไอ้ลมแรง ใครสนใจ
ยังไม่ดูอีกรอบเลย ฝนน่ะ
ชอบกินตะไคร้
อืมเริ่มหายแล้ว เมื่อกี้จากหกสิบเปอร์เซ็นต์เหลือยี่สิบห้าแล้ว
อืมไม่ตกแล้ว
มันค่อยๆลดอ่ะ
หรือว่ามันพัดไปทางอื่น
ก็ไม่รู้ต้องดูเรื่อยๆลงไปแล้วขยับขึ้นขยับขึ้นแล้วฝนจะตกกันปุ๊บ
แต่ถ้ายังมีลมแรงยังไม่ตกหรอกแต่มันมันน่าจะตก มันน่าจะตกอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่เพราะฟ้ามันแลบ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อธิษฐานอธิษฐาน
ให้ช่องนงลักษณ์ทำครัวรุ่งเรือง
<laughs> ขอให้คนดูพันวิวหมื่นวิวแสนวิว คนติดตามเยอะ
ก็ร่างกายแข็งแรงร่ำรวย
ๆเรื่อยๆ
โอเค
<laughs> Happy birthday to you.